นับเป็นอีกหนึ่งการสูญเสียของวงการบันเทิงอย่างมากครับสำหรับการจากไปของนักแสดงอาวุโสไพโรจน์ ใจสิงห์โดยช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ทางครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพขึ้นที่ศาลา1วัดลาดพร้าวเมื่อเวลา 17 นาฬิกาซึ่งมีคนเดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าโดยทางครอบครัวได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเริ่มพิธีรดน้ำศพว่าขอขอบคุณทุกท่านที่มาหาและระลึกถึงคุณพ่อตลอดและขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา
ต้องขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะเพราะว่าอย่างพี่ๆน้องๆที่เรารู้จักอะไรแบบเนี้ยก็โทรมาตั้งแต่ตอนเช้าพอได้ข่าวอะไรเงี้ยก็โทรมาส่งข้อความมาอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนแบบระลึกถึงแล้วก็ส่งข้อความมาเยอะมากนะคะแล้วก็ส่งพวงหรีดหรือว่า โทรมาอะไรแบบเนี้ยค่ะว่าอยากจะ เดี๋ยวจะมานะเดี๋ยวจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้กำลังใจเราแล้วก็กับพี่ๆน้องๆกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่แบบระลึกถึงคุณพ่อตลอดนะคะตั้งแต่ตอนช่วงที่คุณพ่ออยู่ที่เวลาแกป่วยก็จะมีคนระลึกถึงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้นะคะในพิธีรดน้ำศพเมื่อวานยังมีเพื่อนนักแสดงเดินทางมาร่วมไว้อาลัยมากมาย อาทิ รอง เค้ามูลคดี กรุง ศรีวิไลรวมถึงคนบันเทิงคนอื่นๆก็ได้ส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจด้วยค่ะซึ่งทางคุณรองหนึ่งในเพื่อนสนิทก็ได้เล่าถึงความประทับใจที่มีต่อคุณไพโรจน์ว่าเป็นคนเก่งในการทำงานทำได้หลากหลายและที่สำคัญเป็นคนนิสัยดีมากๆ
โรจน์เป็นคนเก่งนะผมจะบอกให้ผมยังสู้โรจน์ไม่ได้เลย โรจน์เล่นได้ทุกบทโรจน์เป็นได้พระเอกตลกก็เล่นได้โศกก็เล่นได้ผมยังแพ้โรจน์เพราะผมเป็นพระเอกไม่ได้แต่โรจน์ได้ทุกอย่างที่สำคัญโรจน์เป็นคนที่มี นิสัยดีมากๆเพื่อนฝูงเนี่ยโรจน์ไม่เคยให้ร้ายเพื่อนไม่เคยนินทาว่าร้ายใครมันเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆผมกับกรุง ศรีวิไลเนี่ยรู้ดีไม่มีใครคบไพโรจน์ได้ลึกซึ้งเท่าผมกับกรุง ศรีวิไลผมนั่งรถมาเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเดี๋ยวผมต้องเจอกรุงแล้วขึ้นมาก็เจอจริงๆคือมันทิ้งก็ไม่ได้อะ
ทางด้านเพื่อนซีคนของอาไพโรจน์อย่างกรุง ศรีวิไลเผยความรู้สึกว่าหลังจากที่ทราบข่าวก็เสียใจมากครับเพราะว่าร่วมงานกันมา 50 กว่าปีแต่ก็เข้าใจว่าการจากกันเป็นเรื่องธรรมชาติและเผยถึงความประทับใจที่มีต่ออาไพโรจน์ว่าประทับใจในความเป็นคนดีเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับทุกคนได้ตลอดพร้อมฝากบอกว่าขอให้เพื่อนไปสู่ภพภูมิที่ดี
แล้วก็ร่วมงานกันมา50 กว่าปีต้องจากกันโดยธรรมชาติก็ สงสารกันด้วยเขาสร้างความสุขได้ตลอดวันไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์ไม่มีโศก สร้างเฮฮาได้ตลอด ก็ความเป็นคนดีเป็นเพื่อนกันนะครับไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์ <laughs> เป็นเพื่อนกันจริงๆ ก็ขอให้เพื่อนไป ดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของเพื่อนสู่สุข สัมปรายภพเบื้องบน ภพที่ดีตลอดไป ภพภูมิที่ดีแล้วก็คงได้เจอกัน
จากนั้นในช่วง1 ทุ่มนะคะก็มีพิธีสวดพระอภิธรรมคืนแรกค่ะโดยมีครอบครัวใจสิงห์เป็นเจ้าภาพและมีคนบันเทิงเดินทางมาร่วมสวดพระอภิธรรมอาทิคุณปูปริศนาก้องปิยะและสำหรับกำหนดสวดพระอภิธรรมศพนั้นจะมีไปจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะคะและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ณ เมรุวัดลาดพร้าวเวลา 5 โมงเย็นค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ